สวัสดีค่ะ ดิมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะ ดีมจะมารีวิวที่ดินด้านหน้าติดเขา ด้านหลังติดลำห้วยค่ะ ที่ดินเนื้อที่ สองไร่ สองงาน ที่โฉนด นสสี่จ คุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สามสามห้าเจ็ด เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินติดชายภูเขา ด้านหลังติดลำห้วยอยู่นะคะ ดีมแนะนำแปลงนี้เลยค่ะ บริเวณรอบๆภูเขานะคะ เราสามารถขับรถรอบภูเขาได้เลยค่ะ ด้านหน้าที่ดินนะคะ จะติดถนนลูกรังเนี่ยค่ะ ที่ดีมเดินอยู่ หน้ากว้างประมาณ หกสิบห้า เมตรนะคะ ที่ดินติดถนนสองด้านค่ะ ด้านตรงนี้ที่ดีมเดินอยู่นะคะ แล้วก็ด้านด้านหน้าค่ะ ฝั่งขวาของที่ดินก็จะติดถนนสาธารณะนะคะ ส่วนด้านซ้ายของที่ดินก็ติด เอ่อ แปลงเพื่อนบ้านที่ล้อมรั้วลวดหนามอยู่ค่ะ ส่วนด้านหลังของที่นะคะ ติดลำห้วยธรรมชาติตลอดแนวที่ดินเลยค่ะ ที่ดินสูงกว่าถนนนะคะ เพราะว่าเราถมไว้แล้วเพื่อที่จะปลูกบ้านพักค่ะ บริเวณรอบๆบรรยากาศดีนะคะ มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกมากๆเลย เหมาะที่จะปลูกบ้านพักต่างอากาศนะคะ หรือว่าซื้อเก็บไว้ เพราะว่าเป็นที่ชายเขาด้านหลังติดลำห้วย ด้านข้างของเรานะคะ มีเพื่อนบ้านขุดโคกหนองนาไว้ด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ห่างจากที่ดิน เช่น โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้ม วัดเขาช่องพาน วัดถ้ำน้ำนะคะ ห่างจากที่ดินประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ การเดินทางนะคะ จากกรุงเทพมายังที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใช้เวลาชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงที่แล้ว เหมาะที่จะซื้อเก็บไว้พักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ เพราะว่าเดินทางสะดวกมากๆเลย บริเวณเพื่อนเพื่อนบ้านแปลงข้างๆเราเนี่ยค่ะ ขุดโคกหนองนากัน แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่เป็นที่เนินค่ะ น้ำไม่ท่วมนะคะ มีน้ำอยู่หลังลำห้วยแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ด้านหลังมีวิวภูเขาด้วย เพื่อนเพื่อนเราปลูกเป็นปลูกทำเป็นสวน ขุดโคกหนองนา ปลูกต้นไม้กันทิ้งไว้เยอะเลยค่ะ ที่แปลงนี้นะคะ ถ้าเราตัดต้นหญ้าที่ขึ้นสูงๆเนี่ยค่ะ ก็เราจะเห็นพื้นที่ชัดเจนเลย ที่เป็นที่เนินนะคะ สูงกว่าถนนประมาณเกือบหนึ่งเมตรค่ะ เดี๋ยวดิมพาเดินชม ลำห้วยด้านหลังที่ดินนะคะ นี่ค่ะ ลำห้วยด้านหลังที่ดินนะคะ เรามีการขุดดินจากที่ดินเรานะคะ ไปถม ที่ที่จะปลูกบ้านให้สูงด้วยค่ะ ที่ดินเราจะสุดถึงด้านหลังลำห้วยเลยค่ะ ส่วนด้านหลังฝั่งตรงข้ามของลำห้วยเรานะคะ ก็จะเป็นไร่อ้อยค่ะ วิวภูเขาล้อมรอบที่ดินเลย ที่ดินแปลงนี้นะคะ น้ำประปาไฟฟ้านะคะ ห่างจากที่แปลงนี้ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ตรงนี้คือลำห้วยนะคะ น้ำจะมีแบบนี้ค่ะ ตลอดทั้งปีเลย ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ เหมาะที่จะปลูกต้นไม้ ทำสวนเลยนะคะ ใครที่ชอบแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ ลองแวะชมได้เลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ เนื้อที่ สองไร่ สองงาน ที่ดินอยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัด ราชบุรีค่ะ ราคาขายยกแปลงนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นค่ะ ที่ดินโฉนดคุดแดงพร้อมโอนเลยนะคะ นี่วิวภูเขาด้านหน้าที่ดินเราค่ะ บรรยากาศดีลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่านัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยค่ะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ นี้เป็นแปลงที่ขุดโคกหนองนา ทำสวนปลูกต้นไม้ข้างๆที่เรานะคะ ใครที่กำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่นะคะ ดีมแนะนำเลย ห่างจากถนนสายหลักนิดเดียวเองค่ะ สำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ